ของหรอยมาแล้วโบซูเอ้ย ฮัลโหลโบซูสิ้นสุดการรอคอยเลยครับกับของหรอยเมืองควนเนียงปลาท่องเที่ยวกลับมาแล้วครับผม วันนี้เราอีปลาโบซูไปแลกกันครับว่าเขาทำปลาท่องเที่ยวกันเป็นปลือปลาท่องเที่ยวนี่ครับตอนกินตอนตอนเนี่ยมันหอมหรอยครับแต่ว่าตอนทำเนี่ยไม่ไกลร้อยสักเท่าไหร่อ่ะโอกาสดีได้ไปที่สหกรณ์การเกษตรควนเนียงกับไปแลกกับวิธีการทำเขาทำสะอาดนี่กับโบซูเออขูดเกล็ดเสร็จก็เอาไปล้างน้ำล้างน้ำแกวกทรายแกวกพุงออกเม็ด อ่าเหลวอยู่น่ากินแววร้อยนี่อ่าเนี่ยกับพอจะแขวกทรายออกบีบ อ่าเขาว่าทรายพุ่งมันเนี่ยครับอ่า ป้าตำแกงพุงปลาเรื่องว่าร้อยจังเสีย แล้วปลาท่องเที่ยวนี่ตกลงมันทำได้เป็นนะครับต่างพุงต่างทรายต่างไรของมันอ่ะถึงโบชูโรไม่ว่าใครต้องหลีดทรายหลีดพุงไปฟังเลขกลับผม
แกงไม่ต้องเอาออกต้ม แต่นี่ถอดไม่เอาออกไม่ได้ ถอดถ้าไม่เอาไอ้นี่มันออกกลิ่นมันจะไม่หอม มันจะเหม็นน้ำมันปลา
<laughs> เห็นไหมล่ะโบซูมันมีเทคนิคของทำให้ร้อยขั้นตอนการทำมันหลายขั้นตอนกับพอยันตาทำง่ายๆทุดนะตอนนี้ทุบไปติดสหกรณ์การเกษตรเลยครับก็ทำสำเร็จรูปไว้ให้แบบนี้แล้วอยากกินตอนไหนเปิดตู้เย็นออกมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวใครสนใจทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับผม
แดงตะนองแดงตะนองดอตะนองดอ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 ตะนองดอตะนองแดงตะนองดอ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  มาตามาตาเว